สวัสดีจ้าพี่น้อง เฮาก็มาซื้อน้ำ เราจะเอาไปถวายวัดค่ะ กะจาก น้ำใจของพี่น้องเฮาบริจาคมาเนาะจ้ะพี่น้อง ซอยสมทบทุนกันซื้อน้ำไปบริจาควัด กะที่เพชรได้บอกไปพี่น้องเฮากะ ร่วมทำบุญร่วมถวายน้ำด้วยกัน นี่ล่ะไปสิเบิดนี่ล่ะพี่น้อง เฮาก็สิไปถวายน้ำกันจ้าเดี๋ยวเฮาไปพ้อกันอยู่วัด นี่พี่น้องเต็มคันรถเลย
เต็มคัน นี่เปิดมา
มันก็เป็นมืดๆว่าของข่อย <laughs> นี่ เราก็จะเอาน้ำดื่มไปถวายวัดเด้อพี่น้องไปเฮาไปวัดพร้อมกัน มีคนขนลงซอยบ่บุ ไปวัดด้วยกันจ้า ไปพี่น้องหลังจากเขาซื้อน้ำแล้วนะ น้ำอยู่หลังเราเขากะสิไป วัดน้ำกันเนาะจ้าพี่น้องเนาะเน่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 จะไปไหนคะ
ไปวัดค่ะ
จะไปวัดไปถวายน้ำค่ะ
ถวายน้ำ
เขากับไปถวายน้ำน้ำกันเนาะนี่คนละครับเขา จ้ะฝนหยุดตกแล้วเขากะ ไปถวายน้ำกันมารวมเอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นบุญอีหยังดอกเพราะทางวัดเพิ่นบ่มีน้ำดื่มเพิ่นบ่มีน้ำดื่มแมน
เท่ากับ
ปูเพิ่นก็เลยเฮาก็เลยเป็นสะพานบุญปูแล้วก็เลยขอถามว่าอันมีคน
บอก
ฝากบอกเพิ่นแน่ฝากบอกพี่น้องเฮาแน่ว่า ทางวัดบ่มีน้ำดื่มขอบริจาคน้ำดื่มแน่ค่ะมีผู้ใหญ่ใจดีของเฮาเนาะสนับสนุนน้ำดื่มมา ก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อ
รถหนักค่ะ
นะ
เต็มคันเลย
ขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านขอให้ทุกๆท่านทุกๆครอบครัวทุกๆคนที่บริจาคมาขอให้มีแต่ความร่ำรวย
คุณหมอตรวจฟันให้พ่อนะ
เจอแต่ความสุขเด้อจ้าเฮ็ดสิ่งใดบ่พอใดก็ได้เฮ็ดสิ่งใดบ่พอมีก็ให้มีให้ร่ำๆรวยๆเด้อจ้าเด้อถวายมานี่ก็ขอให้ ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าพุ่นเด้อจ้า
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ
รถ
นี่เราก็เดินทางมาถึงวัดแล้วเดี๋ยวเพชรพาไปเบิ่งที่เพิ่นเฮ็ดพระพี่น้อง เราก็เอามาถวายวัดกัน สวยงามบ่พี่น้อง เฮ็ดแล้วแล้วที่เพชรไทยเบื้องตอนนั้น สวยงามมากเพิ่นก็เทปูนเทหยังแล้วเบิดแล้ว เดี๋ยวเฮาไปยกน้ำลงกัน ปู <laughs> ซอยขน พี่น้อง มา เอาบุญถวายน้ำนำกันเด้อ ร่มรื่นคักพี่น้องวัด อันนี้เป็นโบสถ์ค่ะ โบสถ์ ถ้าบ่มีพี่บ่มีน้องเฮากะ เนาะ ซอย ร่วมซื้อน้ำกะ นี่
ซองใส่ซอง
เพราะว่าเดี๋ยวเฮารับศีลรับพร เดี๋ยวเฮาใส่ซองให้พระนำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรับศีลรับพร เพราะว่าเดี๋ยวเพชรก็สิเขียนชื่อคนที่ถวายแหมพี่น้อง คนที่ร่วมบริจาคเขียนชื่อใส่ให้เพิ่น ใส่ให้ไปนำอันนี้แหละ แล้วก็ใส่ในซอง เพราะว่ามันต้อง เพชรต้อง เฮาต้องใส่ซองนำพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟพร้อมเนี่ย แล้วก็เขียนชื่อผู้ใดบริจาคแน่ ผู้ใดซอยซื้อแน่เนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปรับศีลรับพรนำกันจ้า ใส่ฮอดแรงงานพระ ใส่ฮอดแรงงานพระอาจารย์ อ่ะ เดี๋ยวเราไปรับศีลรับพรนำกันจ้ะพี่น้อง ไปรับศีลรับพรนำกันเนาะ นี่ก็สิเป็นรายชื่อผู้ที่บริจาคนะจ๊ะ เฮาก็สิ ลง ให้เพิ่น ไปรับศีลรับพรค่ะ
ครับ โอ้ย ปวดขาปวดแข้ง น้อยถือขัน ไหว้พระไหว้พระ
เวลานี้
ครับ
ครับลูกครับ
อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ เอาดอกไม้ไปถวาย อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณทายะ ติสรเนนัจจหะ ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณทายะ ติสรเนนัจจหะ ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณทายะ ติสรเนนัจจหะ ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยกมือไว้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ใส่ได้บ่อาจารย์
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมา ทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ วางน้ำขอเด้อ ใส่ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
คันทะ คันทะ
คันทะ
ตัสสะ
ตัสสะ
อุทกัง
อุทกัง
จตุทิสะ
จตุทิสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนสยามะ
โอโนสยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ มะยัง
มะยัง
กัสสะ
กัสสะ
ปัสสะ
ปัสสะ
คันทะ
คันทะ
จิวลานิ
จิวลานิ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
น้ำ
น้ำ
ซึ่งรับประทาน
ซึ่งรับประทาน
แก่พระภิกขุ
แก่พระภิกขุ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
น้ำ
น้ำ
อันฝูงข้าทั้งหลาย
ข้าทั้งหลาย
นำมาถวายนี้
นำมาถวายนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่พวกข้าพ
แก่พวกญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว ก็ดี ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี ขอท่านทั้งหลาย จงมีความสุข ความเจริญ ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
ถวายเป็นบาท ถวาย
เป็นหยังก็ได้บ่
ของห่าง ไขหน้าอาจารย์
ห่างแล้วเขาว่าไง เจ็บขายของห่างก็เลย
ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปปติเย เจติตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจตุสัพเพปเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโก
ภวะ
อภิวาทนาสีเลสเนจังวุฒาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
พลังอายุวัตโก
ธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภลวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยา
เวรา
โสกาสาตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยเสติทานังลาภังโสติภกยังสุขังพลัง
สิริ
อายุจวันโนจะโคทังวุติจยาสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวเสติภวันตุเต
ภวตุสัก
มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุ ภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
อ่ะ อันนี้ ฝากให้โยมแม่ก่อนเด้อ
ครับ
อันนี้
จ้า ทุแม่ ทุแม่ ทุแม่
พี่น้อง รับศีลรับพรนำกันแล้ว ไปหยาดน้ำจ้า หลังจากที่เฮาถวายเสร็จแล้วเนาะค่ะ เฮากะกลับบ้าน ก็เอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สาธุ เอาบุญนำกัน สาธุบุญนำกัน บุญถวายน้ำนี่เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่เด้อพี่น้อง นี่ มึง ชาวบ้านเพิ่นก็ร่วมมือร่วมใจ เพิ่นก็ออกมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยอยู่ทางวัดเนาะจ้ะนี่ สง่าคักงามคักพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
มีฮอดครุฑเลย
จ้า มีฮอดครุฑ มีครุฑอยู่ข้างพระ กะ นี่ๆ ทุจ้า นี่ๆ ทุจ้า นี่ๆ ไปก่อนเด้อจ้า ป้าๆ น้าๆ
ง่วงนอนแล้วมั้งเนี่ย
ง่วงนอนแล้วจ้ะ คลิปนี้ก็ขอไปก่อนนะจ้ะ คลิปนี้พามาเอาบุญทำบุญจ้า ถวายน้ำเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่จ้ะ ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า